บริเวณนี้บอกได้ว่าเลื่อนแทบจะบ่ได้นั่นเอง นะกะเบิ่งเอาคือสะอาดสะอ้างมากนะทางกทมเพิ่นกะ อ่าทำความสะอาดได้ดีมากๆเลยพี่น้องนะ นี่ก็ถือว่า กลับเข้าสู่ภาวะเกือบจะปกติแล้วพี่น้องนะ นี่อันที่จริงมื้อนี้วันที่สิบหกก็จะเป็นวันหยุดชดเชยสงกรานต์นั่นเอง คือจุดนี่ฮะเต็มไปด้วย ชาวต่างชาตินี่มาจุดนี้เดินบ่ได้แน่นอน นี่พี่น้องขยะแถบบ่มีเลยนี่ก็ถือว่า เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เฮ็ดให้เมืองไทยน่าเที่ยวนะพี่น้องนะเรื่องขยะเนี่ยคือ เป็นเรื่องที่สำคัญนะพี่น้องเอาจริงๆนะ สบายดีสวัสดีทุกคนสำหรับตอนนี้ศูนย์กายอยู่ที่ถนนสีลมนะครับผมวันนี้เก็บตกมาพาทุกคนอัปเดตภาพบรรยากาศล่าสุดวันที่สิบหกนะครับผมนะ ไม่รู้ว่าวันนี้เขาเล่นหรือเปล่านะแต่ว่ามาอัปเดตภาพบรรยากาศเรื่องความสะอาดนะครับผมนะวันนี้จะมาคุยเรื่องความสะอาดกันที่ถนนสีลมหลังจากที่เล่นสงกรานต์ไปวันที่ สิบสาม สิบสี่ อ่าสิบห้านะครับผมสิบห้าเมื่อวานนี้ก็เล่นนะแต่ว่าเขาไม่ได้ปิดถนนนั่นเองเล่นตามฟุตบาทนะ ก็คือประเด็นมื้อนี้ศูนย์จะพาทุกคนมาเว้าเรื่องขยะพี่น้องนะ อันที่จริงการเด่นการเด่นสงกรานต์มันมีขยะอยู่แล้วพี่น้องนะแต่ก็คือ เฮามาเบิ่งกันก่อนว่า ขยะนี่บ่มีเลยพี่น้องนะแต่บ่มีเลยเพราะว่าทางกทมเพิ่นอ่า มาทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วพี่น้องนะแต่ว่า เว้าเรื่องขยะนะ อันที่จริงนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวอ่ะมันก็มีหม่องถิ่มขยะอยู่แล้วแต่มันบ่ได้เกลื่อนนะพี่น้องนะแต่ว่า อ่าผู้คนเขาก็เป็นระเบียบและที่ว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติหรือว่าคนไทยเองก็ตามนะเขาก็มีระเบียบเขาก็ถิ่มขยะเป็นทีเป็นทางอยู่แล้ว แต่บางครั้งมันอาจสิหล่นนะขยะแต่ว่านะ แต่อ่า ทางเจ้าหน้าที่เพิ่นก็ได้มาเก็บขยะอยู่ตลอดพี่น้องนะ นี่ก็คือภาพบรรยากาศล่าสุดที่ อ่าถนนสีลม พี่น้องนะก็ กลับเข้าสู่ภาวะปกติ นะ แต่อาจสิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ่นี่ก็บ่แน่ใจเพราะว่า ผู้คนก็ หลั่งไหลกัน กลับเข้ามากรุงเทพมหานคร ก็หลายแล้วนะพี่น้องมื้อนี้วันที่สิบหกนะก็ ก็คิดว่า คนไทยเองที่กลับไป อ่าต่างจังหวัดกลับไปภูมิลำเนาก็เริ่มจะทยอยกลับเข้ามายัง อ่าเมืองหลวงหรือว่ากรุงเทพมหานครเช่นเก่าเช่นเคยแล้วพี่น้องเดี๋ยวก็มาเบิ่งกัน อ่าบรรยากาศล่าสุดก็ เงียบแล้วพี่น้องนะ ปกติในเวลาเนี่ยเป็นอ่า สิบเอ็ดโมง เมื่อวันที่สามสิบสี่เนี่ยคือแบบ เต็มคาราเบล เดี๋ยวศูนย์จะขึ้นไปอ่าตรง บี ที เอส ก็ถือว่าบ่มีขยะเลยแทบจะบ่มีขยะนะ ผู้คนนับแสนพี่น้องเลยมาเที่ยวเอ่อเล่นสงกรานต์สาดน้ำอยู่ที่ถนนสีลมนะก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่มีนักมีนักท่องเที่ยวหลายที่สุดก็ว่าได้ในกรุงเทพมหานคร ก็คือเต็มไปเบิดนะเต็มไปเบิดในอ่า ถนน สองเลนนะพี่น้อง นี่ก็จะเป็นอีกทางหนึ่งของถนนสีลมที่มุ่งหน้าไปยังอ่าที่มุ่งหน้าไปตัดกับถนนนาราธิวาสราชนครินทร์นะทุกคนอีกฝั่งหนึ่งนะ บรรยากาศล่าสุดก็จะเป็นประมาณนี้พี่น้องนะก็ ถือว่า เบิด เบิดเทศกาลในการเล่นสงกรานต์อยู่ที่สีลมก็ว่าได้พี่น้องนะก็ถือว่าพอกันใหม่ปีหน้า นะปีหน้าก็หวังว่าทางกรุงเทพมหานครทางประเทศไทย จะจัดหนักจัดเต็มคือเก่านะพี่น้องนะ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่บ่าวศูนย์ที่บ่เคยเห็นจักเทื่อนะในการเล่นสงกรานต์ที่สีลมที่แบบแปลกหูแปลกตาผู้คนมา ร่วมงานกันอ่าเล่นน้ำหรือว่า มาร่วมงานสงกรานต์กันบ่ว่าจะเป็นชาวไทยชาวต่างชาติก็เต็มไปเบิดพี่น้อง บริเวณนี้บอกได้ว่าเลื่อนแทบจะบ่ได้นั่นเอง นะก็เบิ่งเอาคือสะอาดสะอ้างมากนะทางกทมเพิ่นก็ อ่าทำความสะอาดได้ดีมากๆเลยพี่น้องนะ นี่ก็ถือว่า กลับเข้าสู่ภาวะเกือบจะปกติแล้วพี่น้องนะ นี่อันที่จริงมื้อนี้วันที่สิบหกก็จะเป็นวันหยุดชดเชยสงกรานต์นั่นเอง คือจุดนี้ฮะเต็มไปด้วย ชาวต่างชาตินี่มาจุดนี้เดินบ่ได้แน่นอน นี่พี่น้องขยะแถบบ่มีเลยนี่ก็ถือว่า เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เฮ็ดให้เมืองไทยน่าเที่ยวนะพี่น้องนะเรื่องขยะเนี่ยคือ เป็นเรื่องที่สำคัญนะพี่น้องเอาจริงๆนะ ถ้าประเทศไรเฮ็ดไรเนี่ยก็คือ นักท่องเที่ยว เชื่อมั่นนะในความสะอาดแล้วก็ เชื่อมั่นในหลายในหลายสิ่งหลายอย่างนะเพราะว่าคันมีขยะแล้วนักท่องเที่ยวเขาก็ มันก็แดวแล้วมันก็จบเลยคันมีขยะนะกันว่าเมืองไรแบบบ่บ่สะอาดนะนักท่องเที่ยวมันก็ เขาก็บ่อยากมานะบอกง่ายๆ ผู้คนเป็นแสนๆพี่น้องนะเขาก็เริ่มเล่นเริ่มเล่นจากคนแหละ แถวแถวอ่า สวน ลุมพินีอ่ะพี่น้องนะจะไปสุดแถวอ่าซอยนานาที่บ้านลานราชนครินทร์ ไปถึงถนนนั่นเลยล่ะ แต่กะ ล่าสุดนะ บ่มีขยะเลย มื้อนี้จะมาบอกเรื่องขยะเด้อพี่น้องเลยเป็นเรื่องที่สำคัญ ที่ หลายประเทศต้องเฮ็ดให้ได้คือเมืองไทยแล้วก็หลายๆก็เฮ็ดให้ได้คือหลายประเทศเพราะว่าหลายประเทศเขาก็มีความสะอาดสะอ้าง เช่นกันนั่นเอง ก็คือเป็นอย่างศูนย์จังบ่เรื่องขยะก็คือคนมันหลายพี่น้องหลายแห่งนะ หลายประเทศมารวมกันอยู่ที่สีลมนี่ ก็คือ ทะลุแสนมันทุกคนนะน่าจะทะลุแสนได้ล่ะ แต่คิดว่าคน อ่าขยะนะ คนละสินก็คือเป็นแสนแสนสินแต่พี่น้องนะ พอตามก็แสนสิน คือบางอ่า มื้อวันที่สิบ สิบสี่นะทุกคนนะศูนย์เห็น อ่าทางเจ้าหน้าที่ทางกทมเพิ่นมาทำความสะอาดตอน นักท่องเที่ยว <laughs> ยังบ่ทันได้กลับไปหน่อยนักท่องเที่ยวยังหลายอยู่แต่ว่าขยะมันเกลื่อนนะมันบ่เกลื่อนหรอกเอาจริงๆมันก็มันล้นมันล้นถังขยะพี่น้องนะ มันหลายแห้งเขาก็เลยแบบมาเก็บก่อน นะ ก็ถือว่าดีทำงานเร็ว เนี่ยคือบรรยากาศล่าสุดอยู่ที่ถนนสีลม วางวางบริษัทเขาก็น่าจะ น่าจะเปิด ให้ทำงานกันแหละหรือว่าเริ่มงานกันแหละ แถวสีลมนะ มอแน่วันนี้อาจอาจจะยังมีสิทธิ์นำกันอยู่บางจุดนะพี่น้องนะเพราะว่า อ่าเข้าเรียนสงกรานต์กันยี่สิบเอ็ดวันนะ แต่ว่าจุด ต้องไปเบิ่งว่าจุดไรแน่ อ่าไอคอนสยาม แน่นอนยังมีอยู่พี่น้องนะถ้าใครจะไปไอคอนสยาม ยังมีอยู่แน่นอนยังมีนะยังมีอ่าการแห่นางสงกรานต์ก็อยู่อ่าวันที่สิบหกนี่ อ่าช่วงสงกรานต์หรือว่าช่วงวันที่สิบสามหาสิบสี่ มีนักท่องเที่ยวนี่เดินเต็มเลยทุกคนนะ เดินเต็มเลยยาวเป็นกิโลไปแล้วพี่น้องนะจาก อ่า แยกศาลาแดงไปถึงอ่าแยก อ่านานาธิวาสราชนครินทร์นะเต็มเลย นะศูนย์กะที่ว่าบ่เคยเห็นนักท่องเที่ยวมาหลายขนาดนั้นจักเทื่อ แต่เพิ่นก็ยังควบควบคุมได้อยู่ ต้นไม้แถวนี้ก็ได้รับได้รับน้ำไปเต็มๆพี่น้องนะบ่ต้องรดน้ำเลย ต้นอ่าต้นไม้อ่าริมฟุตบาทนี่แถวนี้ แล้วก็เรื่องความปลอดภัยพี่น้องนะบ่ต้องเป็นห่วงเลยแถวนี้ ก็คือ ให้กล้องวงให้กล้องวงจรปิดเป็นหูเป็นตาให้นะเพราะว่ากล้องวงจรปิดมีอยู่ เกือบทุกๆยี่สิบเมตรหรือว่าทุกๆสิบเมตรนะทุกคนนะ คือกล้องวงจรปิดไล่ที่บ่ว่าจะเป็นของกทมเองหรือว่าบ่ว่าจะเป็นของเอกชนที่เขาติดอยู่ตาม หน้าตึกหน้าบริษัทนะ ก็คือหลายหลายแห่งกล้องวงจรปิดอยู่กรุงเทพมหานครถ้าผู้ใดจะเฮ็ดแบบมาสร้างพฤติกรรม เป็นโจรเป็นหยังนี่บอกเลยว่าบ่รอดนะ เฮาก็เห็นข่าวอยู่ทุกๆวันพี่น้องนะข่าวที่เขา ทำกันฮะก็ยังบ่รอดก็ยังอยากอยากจะมาเฮ็ดนะพี่น้องนะมัน บ่ฮู้แหล้วเนาะ บรรยากาศล่าสุดเด้อพี่น้องสีลม ที่สิบหก เสียดายนะเพิ่นปิดถนนสองวันเองพี่น้องนะถ้า ปิดสักสามวันนี่ก็เออ คือสิคักพี่น้องเอ้ยตาเรียนได้สามวัน แต่ว่าวันวันที่สามก็เรียนอยู่แต่ว่าเรียนอยู่ ฟุตบาททางเดินนะบ่สามบ่สามารถลงไปถนนไหลเพราะว่าเขาบ่ได้ปิดนั่นเอง อ๋อทุกคนเลย วัดที่เฮามาเดินแบบบ่ได้เล่นน้ำหรือว่าบ่ได้แบบคนมาสีน้ำใส่มันก็เมื่อยเลยพี่น้อง นะบ่คือตอนที่เฮาเล่นสงกรานต์มึงมื้อที่สิบสาม สิบสี่ฮะเล่นจะได้ก็บ่เมื่อยเพราะว่าคนหลายแล้วก็มันก็มีความแบบม่วนซื่นในการแบบ เล่นน้ำแน่นะ บัดมันมาเดินอยู่คนเดียวที่ไม่มีแบบเพื่อนร่วมเดินทางด้วยฮะ มันก็เฮ็ดให้เฮาแบบเมื่อยเลยพี่น้อง <laughs> แปลกดีกัน เอาละพี่น้องก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ศูนย์การอะไรมาอัปเดตที่ว่ามามาเก็บภาพ เก็บตกนะหลัง เทศกาลสงกรานต์ที่สีลมนะ ที่มาพูดเรื่องขยะวันนี้ก็ไม่ได้พูดเยอะหรอกแต่ว่าพาทุกคนมาดูเฉยๆว่า มันเป็นยังไงมันสะอาดไหมนะ อะไรจริงมันก็เหมือนเดิมนะทุกคนนะเหมือนแบบไม่ได้เล่นไม่เล่นสงกรานต์นะมันสะอาดมาก มันไม่มีแทบแทบไม่มีขยะแต่มีอยู่แต่ว่ามันไม่ได้มีเยอะมันมีแค่ชิ้นสองชิ้นอะไรอย่างนั้นทุกคนนะ อะไรพี่น้องก็เป็นบัสนากินศูนย์กาจะได้ขอจบคลิปไปเพียงสำนี้ก่อนเพราะว่าศูนย์กาเลินมาสุดละพี่น้องนะสีลม ทางหน้าก็จะตัดไปเป็นถนนนราธิวาสนครินทร์นะ จุดนี้ก็จะเป็นจุดสิ้นสุดที่เขาเล่นสงกรานต์กันนะในถนนสีลมพี่น้องเอ้ย ก็เป็นว่าพอกันไหมสงกรานต์ปีหน้า สำหรับปีนี้ก็สบายดีสวัสดีปีใหม่ครับผม